สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Bubble นะ จะเป็น Defender สี่ ดาวนะครับ สาย Protector นะครับ ก็จะเป็น Defender ที่มีบล็อกสามนะ <coughs> อ่ะตัวละครนี้นะครับ ก็ปัจจุบันยังไม่สามารถ Recruit ได้สำหรับเซิร์ฟ Global นะ แต่ในในเซิร์ฟจีนเนี่ย Recruit ได้แล้ว นั่นแปลว่าเดี๋ยวอนาคตก็ก็จะ Recruit ได้นะครับ ตอนนี้ยังเปิดได้จากกาชาเท่านั้นอยู่ ตัวละครนี้บล็อกได้สามนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะ แล้วก็ Talent นะครับ เมื่อศัตรูโจมตีใส่ Bubble เนี่ย จะทำให้พลังโจมตีของศัตรูลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับต่อมานะ สกิลหนึ่งนะครับ หลอดสกิลเด้งเองเป็นสกิลกดใช้ เอส พี ตั้งต้น ห้า ใช้ เอส พี สามสิบแปด ระยะเวลาสกิล สามสิบห้า วินาที ที่เลเวลเจ็ดเมื่อกดใช้เนี่ย defense เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไอ้สกิลนี้มันก็จะเป็นสกิลทั่วไปที่ Defender จะมีกันนะครับ คือ Defense Up นะ ก็ไม่นิยมใช้กันแน่นอนนะครับ ต่อมาสกิลสองนะครับ หลอดสกิลได้เองเป็นสกิลกดใช้ เอส พี ใช้ สี่สิบเก้า นะครับ ระยะเวลาสกิล ยี่สิบห้า วินาที จะเห็นว่าความต่างระหว่าง เอส พี ที่ใช้กับระยะเวลาสกิลมันห่างกันมากๆ แทบจะ สอง เท่า นั่นแปลว่าสกิลนี้จะมี uptime ในการใช้งานก็คือระยะเวลาที่จะเปิดใช้งานอยู่เนี่ยจะน้อยนะครับ ก็คือเปิดไปปุ๊บรอ เอส พี ทีหนึ่งอะรอนานเลยกว่าจะเปิดได้อีกรอบนึงอะไรเงี้ย เขาจะเรียกว่า up time น้อยนะครับสำหรับสกิลนี้จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลย แล้วก็ที่เลเวลเจ็ดเมื่อกดใช้เนี่ย จะทำให้หยุดโจมตี อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อเสียหนึ่งนิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มาก พลังป้องกันเพิ่มขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะดึงดูดให้ศัตรูโจมตีด้วย มันมี taunt อยู่ในตัวนะสกิลนี้ เมื่อศัตรูโจมตีนะครับ จะได้รับ damage คืนไปเป็นกายภาพคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของตัว Bubble นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นการสะท้อน damage ไปไกลๆสกิลเนี้ยจะคล้ายๆกับสกิลสองของโฮชิคุมะนะครับ ที่สะท้อน damage คืนไปได้นะ อ่ะตัวละครนี้เนี่ยก็ดูจะใช้งานง่ายไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าโดยปกติแล้วอ่ะที่เราเล่นกันจะเจอว่าใช้คูโอล่าก็จบในในตัวเดียวนะครับคูโอล่าอาจจะดูใช้งานได้ง่ายกว่าอีกครับ ก็คือเปิดสกิลแล้วทำให้บล็อกเพิ่มเป็นสี่ด้วยนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว Bubble เนี่ยจะมีความถ้าอยากจะสะท้อนโดยเฉพาะไอพวกตัวยิงไกลเนี่ยเอามาเอามาเคาน์เตอร์พวกตัวยิงไกลได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็อาจจะได้ในช่วงต้นต้นถึงกลางกลางเกม late game อาจจะได้ในบางด่านนะครับ ต้องดูศัตรูด้วยว่าไอตัวนั้นมันตัวอะไรนะ เราต้องมาชั่งใจกันดูแล้วกันส่วนตัวผมก็ไม่ได้หยิบตัวนี้มาใช้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวจากที่ดูจากสกิลแล้วก็ไปลองใน Paradox มานะครับคิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจถ้าเกิดใครอยากได้ตัวสะท้อน damage ไปเคาน์เตอร์พวกตัวยิงไกลเยอะๆ ก็คิดว่าเป็นตัวเลือกที่ใช้งบน้อยนะครับ งบน้อยกว่าตัวหกดาวนะก็ลองลองกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็นสกิลสองครับมาถึงก็ลงเลยนะครับตำแหน่งนี้ขวา ช่วงแรกก็ปล่อยไปก่อน wave แรกมีแต่ตัวทากนะครับ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะมีประเด็นเริ่มมีประเด็นตอน wave สองนะครับ จะเป็นตัวยิงไกลอ่ะพอมันเดินมาถึงประมาณช่องเนี้ยพอมันจะเริ่มโจมตีนะครับ
僕に任せて。
เปิดใช้งานสกิลอาจจะเห็นว่าสะท้อนตายเละเทะเลยนะครับ แต่ไอตัวนี้มันเป็นบอลระดับกากไงทีนี้ถ้าเกิดไปลองกับบอลที่มันแบบโหดกว่านี้ที่แต่ที่แค่นี้ก็เลือดก็ลดไปเยอะแหละ ทีนี้ wave ที่สามอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเกมมันจะช่วยเรา แต่ผมไม่ spoil มันพูดแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ไม่ต้องห่วงคือเกมมันจะช่วยเรานะครับ
治療の準備だ。
อ่ะเห็นไหมมันช่วยแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเกิดมันช่วยแล้วตัวละครยังตายเนี่ย
アーツの治療範囲に入れ。
คุณอาจจะต้องไป up level แล้วนะครับ คือตอนนี้ของผมมันทัดค่าค่าความเชื่อใจเนี่ยสองร้อยแล้วอาจจะเพิ่ม defense เยอะกว่า เพื่อเข้าระยะเปิดใช้งานสกิลได้เลยครับ
しっかりしろ。
ถ้าค่าความสัมพันธ์น้อย รู้สึกว่ามันจะบวก defense เดี๋ยวจำได้ว่าบวก defense แหละถ้าค่าความสัมพันธ์น้อยก็อาจจะ
言っただろ、僕はすっごく強いんだって。
ตายหรือเปล่า อาจจะต้องไป up level เพิ่มนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีทุกคน